Grammy จับมือ วาย จี ยักษ์บันเทิงเกาหลีใต้ตั้งบริษัทร่วมทุน สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยเช่นทุกครั้งนะฮะกับช่อง ทู เค Circuit นั่นเองฮะแต่ก่อนอื่นเลยฮะเช่นเคยอีกเช่นกันนะฮะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่าฮะ Grammy จับมือ วาย จี Entertainment ยักษ์บันเทิงเกาหลีใต้ ตั้งบริษัทร่วมทุน วาย จี เอ็ม เอ็ม รุกธุรกิจบันเทิงทุกชนิด ให้คำปรึกษาจัดคอนเสิร์ตละครเวที การแสดงทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านบาท ถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางกนกพร สารวัฒนาประธานเจ้าหน้าที่การเงินบริษัท จี เอ็ม เอ็ม GRAMMY จำกัดมหาชนนะครับ หรือ Grammy นั่นเอง แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าบริษัทได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุน เจ วี เสริมแกร่งธุรกิจบันเทิง ร่วมกับบริษัท วาย จี เอ็น Entertainment Incorporated นะฮะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศิลปินไอดอล โดย วาย จี เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้ มีศิลปินชื่อดังสังกัดมากมายอาทิแบ็คพิงค์นั่นเองฮะ Big Bang แล้วก็อีกหลายๆเบอร์นะฮะที่เรารู้จักกันดี โดยบริษัทร่วมทุนชื่อว่าบริษัท วาย จี เอ็ม เอ็ม จำกัด หรือ วาย จี เอ็ม เอ็ม นั่นก็คือภาษาอังกฤษนะฮะ ประกอบกิจการธุรกิจด้านบันเทิงทุกชนิด และให้คำปรึกษาเช่น จัดคอนเสิร์ตนั่นเองนะฮะ โดยทุนจดทะเบียนในบริษัทร่วมทุนดังกล่าว โอ้โหสูงนะครับที่บอกไปข้างต้นว่า สองร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นหุ้นสามัญ สอง ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท มีทุนชำระแล้ว หนึ่งร้อยจุดศูนย์ห้า ล้านหุ้น แบ่งเป็นหุ้นสามัญ สอง ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นละ ห้าสิบจุดศูนย์ สองห้า บาทนะครับ โดยใช้แหล่งเงินทุนหมุนเวียนของบริษัท ทั้งนี้โครงสร้างผู้ถือหุ้นประกอบด้วย Grammy ถือหุ้นสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทาง วาย จี Entertainment ถือหุ้นสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองฮะ นี่ก็เป็นใบสัญญาการทำธุรกิจและก็หุ้นต่างๆที่สองยักษ์ใหญ่นะครับ แห่งภูมิภาคนี้ได้ร่วมหุ้นกันนะฮะ นั่นก็คือ จี เอ็ม เอ็ม กับทางเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ ภายใต้บริษัทใหม่ชื่อว่า วาย จี เอ็ม เอ็ม หลังหมดโควิดนี้ต้องมีอะไรดีแน่นอนและบันเทิงบันเทิงแน่นอนนะครับ คอยติดตามชมกันแล้วกันฮะ ผมจะเอาข่าวๆเรื่องนี้มาฝากกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ โชคดีครับ